ทุกคนวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะจ๊ะกับของเล่นมากมายเลย เป็นของเล่นใส่ถ่าน นี่แล้วเรามีเจ้าฉลามไมกาโลดอนโอ้โห เป็นตัวสวยๆแบบนี้เลย เป็นของเล่นใส่ถ่านชนถอย เปิดสวิตช์เลย ว้าว แล้วก็เรามีไดโนเสาร์ Triceratops ตัวนี้เอง โอ้โห เป็นไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์นะเนี่ย แต่เป็นเวอร์ชั่นหุ่นยนต์ มีสีเขียวและสีน้ำเงิน พร้อมกันหรือยัง หนึ่ง สองแท้เด้โอ้โห เราได้ตัวสีน้ำเงินนะ แล้วเราจะไปตามล่าหาสีเขียวกัน นี่ เปิดสวิตช์มาจะเป็นแบบนี้เลย เหมือนกันกับเจ้าฉลามเลยนะ ไปคนละทิศคนละทางเลย ว้าว ตรงนี้มีเจ้าตุ๊กตาหมา3ตัว มาเปิดกันเลยดีกว่า ตัวแรกเป็นมาเชล ตัวที่2ชื่ออะไร จำได้ไหมนะ ใครจำได้คอมเมนต์บอกด้วยนะ นี่ตัวที่3สีม่วง โอ้ เรามีอีกหนึ่งตัวเนี่ย ว้าว เป็นแก๊งลูกหมาเลย แล้วเราก็เอาเจ้าตัวนี้มาบ้างดีกว่า คิงคอง ว้าว ยัวเยียกันหมดเลย เอ้า เจ้าคิงคองไม่เดิน ไหนลองดูคิงคองสีแดงสิเดินไหม ตัวนี้ต้องเดินแน่เลย นี่ โอเค ว้าว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ กดติดตามด้วยนะ กดกระดิ่งด้วย กดเลย กดเลย กดเลย